ผมอยู่ห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ครับ ที่นี่เป็นศูนย์อาหารนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองนนท์ จากกี้ก๋วยเตี๋ยวหมูรสเด็ด ลูกชิ้น แล้วก็ร้านนุ้ยร้านหน้าหมูหมัก เจ๊อ้วนข้าวมันไก่ แล้วก็อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับแล้วก็หอยทอดผัดไทย ที่เหลือร้านว่างฮะหลายร้านเลยนะครับเป็นร้านน้ำนะครับสองร้าน แล้วก็ข้างหลังเป็นลานเบียร์ ฮะที่เราผ่านมาข้างหลังเป็นลานเบียร์นะครับ ตัวนี้เป็นขายของจุกจิกแล้วนะครับ เป็นเสื้อผ้า นาฬิกาแว่นตา นะครับ และที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นซุปเปอร์วันนี้เป็นที่เก้านะครับตุลาคม ฮะนี่คือบรรยากาศหน้าซุปเปอร์นะครับ คนยังใช้สอยอยู่อย่างน้อยนะครับ แต่ที่ผมแปลกใจคือทำไมข้างหน้าเนี่ยคนเข้าคิวยาวเลยขอโทษครับเขาเข้าคิวทำอะไรครับเนี่ย
ประชารัฐค่ะ
ประชารัฐนะครับ ที่นี่นะครับ ธงฟ้าประชารัฐดูคนเข้าคิวดิครับ ผมไม่เคยเห็นนะฮะ คนเข้าคิวยาวขนาดนี้เลยนะครับ เขาเขียนว่า ผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรประชารัฐแทนผู้อื่นต้องมีใบมอบอำนาจและเอกสารยืนยันตัวบุคคล นะครับขอบคุณครับ